สวัสดีครับมาพบในช่อง YouTube นะครับ วันนี้เราจะมาดูนะครับในการ ประกอบ rig ขุด Bitcoin นะครับ เบื้องต้นนะครับ ชุดง่ายๆสำหรับผู้ที่เริ่มต้นในการ จะทำ rig ขุด Bitcoin นะครับ อันนี้ก็เอามาเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ เราใช้ ของเก่าก็ได้นะครับ ตัวเมนบอร์ดนะครับ อย่างตัวนี้ก็จะเป็นเมนบอร์ดรุ่นเก่านะครับ จะเป็นตัวนี้เอามา สำหรับใช้งานนะครับ ก็จะมีช่องนะครับสองสล็อตนะครับ ช่องนี้กับช่องนี้นะครับ สอง สองช่องนี้ ก็ เดี๋ยวเราจะเอามาใช้นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ หนึ่งออกสี่ เอามาต่อนะครับ ต่อช่องนี้นะครับ ส่วนอีกช่องหนึ่งเนี่ย ก็จะต่อตัวการ์ด Wi-Fi ตัวนี้ เป็นการ์ด Wi-Fi นะครับ ฉะนั้นเนี่ยมันจะเหลืออีกช่องหนึ่ง เราก็เอาการ์ดหนึ่งออกสี่นี่ครับมาต่อ จะทำให้ ต่อได้สี่ สี่ใบนะครับ การ์ดจอสำหรับขุด ตัวนี้ผมก็ใช้ของเก่านะครับที่มีอยู่ ตัวนี้เป็น อ่านี่นะครับ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ นะครับ เดี๋ยวเราจะ ใช้ตัวนี้ ในการขุด Bitcoin นะครับ ในการต่อนะครับ เราจะใช้ตัว riser ตัวนี้นะครับ ตัว riser ซึ่งมันจะ ใช้สาย ยู เอส บี นะครับ ยู เอส บี เสียบนะครับ เอามาต่อที่ช่องนี้นะครับ แล้วก็ตัว การ์ดจอเราก็จะมาต่อ ลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้มาดูอุปกรณ์กันก่อน เดี๋ยวการต่อ จะมาดูอีกทีหนึ่ง ตัว Wi-Fi นะครับ เราก็ใช้ตัว เสาตัวนี้นะครับ สำหรับ รับสัญญาณ แล้วก็ตัวบูตนะครับ บูตตัว Windows นะครับ ผมจะใช้ ฮาร์ดดิสก์เก่าเนี่ยครับ ไม่ต้องไปซื้อใหม่ ฮาร์ดดิสก์เก่าตัวนี้ที่มีอยู่ เป็นฮาร์ดดิสก์ธรรมดานะครับ ไม่ได้เป็น เอส เอส ดี ฮาร์ดดิสก์ธรรมดาฮาร์ดดิสก์เก่า ก็เน้นใช้ของที่มีอยู่นะครับ เพราะชุดนี้เป็นชุด เริ่มต้นนะครับ เราก็หาของที่ มีอยู่เอามาทำ ส่วน power supply นะครับ ผมจะใช้ตัวนี้ ตัวนี้ก็ประมาณพันวัตต์นะครับ ยี่ห้อนี้ แต่ตัวนี้เป็นตัวใหม่ซื้อมาใหม่เพราะว่า เผื่อเราต่อการ์ดสี่ใบนะครับเราก็ จะได้ใช้ power ได้เต็มที่นะครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์นะครับเดี๋ยวเราจะมาประกอบชุด เข้าโครง rig นะครับ ส่วน rig นะครับเราจะใช้โครง rig ตัวนี้นะครับ โครง rig ตัวนี้ ในการประกอบ เป็นตัวนี้เป็น rig เก่านะครับ rig เก่าที่เคยใช้แล้วก็ ถอดออกมาไม่ได้ใช้นะครับ ตัว rig เก่าเพราะว่า ตัวใหม่เนี่ย ถอดไปประกอบชุดใหม่แล้วนะครับชุดใหม่ก็คือชุดนี้ อันนี้อันนี้คือชุดใหม่นะครับที่ที่ทำแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นการประกอบสำหรับ เริ่มต้นนะครับก็จะใช้ของที่เรามีอยู่แล้วก็ เป็นชุดเล็ก โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับในการประกอบเนี่ย อะไรมันจะจัดวางตรงไหนบ้างสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับชุดง่ายๆ สำหรับตัวเมนบอร์ดนะครับเราก็จะจัดวางไว้ด้านล่างนะครับ ด้านนี้ วางไว้ลักษณะแบบนี้นะครับ ด้านหลังเราหันไปทางด้านพัดลม เดี๋ยวจะใช้กาวสองหน้าติดนะครับ เพราะว่าตัวนี้เราไม่ได้ขยับอะไรมากก็กาวสองหน้าติดไปเลยง่ายดี เดี๋ยวตัว power supply นะครับเราก็จะไว้ด้านข้างนะครับ ด้านข้าง ซ้ายก็ได้ขวาก็ได้ครับตัวนี้ สามารถวางได้สอง power นะครับซ้ายขวา ก็วางด้านข้างแบบนี้นะครับตัว power สายต่อนะครับที่ต่อจาก power นะครับก็จะเป็นสาย ยี่สิบสี่ พินนะครับตัวนี้แล้วก็อีกเส้นหนึ่งจะเป็น สายที่เป็น ซี พี ยู นะครับ สองเส้นนี้นะครับเราเราจะต่อไปที่เมนบอร์ด เวลาเราต่อเราต้องกดแน่นๆนะครับ ตัวสายพวกนี้ อันนี้ก็จะต่อไปที่ power นะครับ เวลาต่อสายกดแน่นๆนะครับ ไม่นั้นเดี๋ยวถ้าไม่แน่นมันจะหลวมมันจะ ไหม้ได้นะครับ สายพวกนี้ แล้วก็ ซี พี ยู นะครับ เราก็ต่อไปที่เมนบอร์ด มันจะมีเขียนไว้นะครับว่าเป็น ซี พี ยู นะครับ อย่าต่อ <coughs> ผิดนะครับ แต่ว่าผิดมันก็จะต่อไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่าสล็อตมันไม่ลง เราก็ต่อให้ตรงแค่นั้นเอง ต่อมานะครับ เราจะ ต่อ riser นะครับ ตัว riser กับ ตัวการ์ดนี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้ต้องมีไฟเลี้ยงนะครับ เดี๋ยวไฟเลี้ยงเราก็จะใช้สายนะครับ สายตัวนี้ ต่อกับ power เข้าไปนะครับ ตัวนี้เป็นสายหกพินนะครับ เราก็ต่อเข้าไปได้เลยหกพิน เสียบให้แน่นนะครับหกพิน เสร็จแล้วก็ เอาตัว นี้มาเสียบ ตัวการ์ดนะครับ เสียบเข้าไป เสียบเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะมีตัวล็อกนะครับเราก็ล็อกให้เรียบร้อยด้านนี้ ตอนนี้เราก็จะลักษณะวางลักษณะแบบนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้ ส่วนสายเส้นนี้เราก็จะต่อกับ power นะครับ ก็ไฟเลี้ยงนะครับตัว การ์ดจอนะครับ หกพินเราก็จะใช้สายตัวนี้ เสียบ หกพินนะครับตัวนี้ ก็มาเสียบ power เหมือนกันนะครับตัว power เวลาเสียบเสียบให้แน่นนะครับกดลงไปแน่นๆ อ่า นี่ก็เป็นการต่อสายตัว power กับ ตัวการ์ดและก็ riser นะครับ ต่อมานะครับก็ตัวการ์ด Wi-Fi เราก็จะต่อไปที่สล็อตนะครับ สล็อต ของตัวเมนบอร์ดนะครับ แล้วก็ตัวการ์ดหนึ่งออกสี่นะครับก็เหมือนกันเราก็จะต่อ ต่อเข้าไปนะครับ ตัวนี้นะครับ ต่อเข้าไปสองการ์ด อ่าส่วนฮาร์ดดิสก์นะครับก็เดี๋ยวเราจะต่อสาย SATA นะครับตัวนี้ สาย SATA เข้ากับตัวเมนบอร์ดนะครับ แล้วก็เราใช้สาย power ที่ต่อจากตัว power supply นะครับ มาต่อให้ กับตัว hard disk นะครับ เดี๋ยวผมจะวางไว้มุมมุมด้านนี้ก่อน แปะไว้ตรงไหนก็ได้นะครับฮาร์ดดิสก์ ก็จะวางไว้มุมนี้ ส่วนสาย SATA นะครับก็จะ ต่อไปที่เมนบอร์ด ช่องไหนก็ได้นะครับตามสะดวก ส่วนตัว riser ตัวนี้นะครับ ยู เอส บี นะครับ เราก็จะต่อกับการ์ด ที่เราเสียบไปนะครับ เราก็จะมาเสียบ กับ riser ต่อให้แน่นนะครับ ไม่นั้นเดี๋ยวมันจะมีปัญหา แล้วก็ตัว power เอ่อ power ของพัดลมนะครับ power ของพัดลมก็ จะใช้ ตัว power ของพัดลมนะครับ เราจะใช้สาย ที่ต่อจาก power supply นะครับเป็น Molex สี่ พินนะครับ ต่อเข้าไป เพื่อจ่ายไฟให้พัดลมนะครับ สายพวกนี้ต่อก็กดให้แน่นๆนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว ไม่แน่นมันจะมีปัญหา โอเค อันนี้เราก็ต่อสายไปหมดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวสักพัก ตรวจสายอะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวเอามาทดสอบเปิดเครื่องดู ว่าเครื่องมันทำงานหรือเปล่า ก็หลังจากเราประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมาทดสอบ test นะครับ test ดูว่ามันใช้งานได้หรือเปล่า ก็ เอาสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ มาต่อเพื่อทดสอบดูนะครับ ว่ามันบูตได้ปกติหรือเปล่านะครับ อ่า เดี๋ยวจะเปิดเครื่อง ตัวนี้ผมใช้เป็น Wi-Fi แทนนะครับ เป็น Wi-Fi อันนี้ยังไม่ได้ยึดนะครับ เดี๋ยวเราทดสอบเปิดเครื่อง ถ้ามันใช้งานอะไรได้เรียบร้อยเราค่อยยึด ให้มันแน่นนะครับ แล้วก็ มันสามารถต่อได้หลายการ์ดนะครับ เดี๋ยวเราทดสอบแค่การ์ดเดียวก่อน อ่า ตัวนี้นะครับ มันสามารถต่อได้หกใบนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ ก็เพิ่มได้หกใบ เพราะว่า ขนาดตัวนี้มัน ใช้กับ power หนึ่งพัน วัตต์นะครับ ก็ถ้าไม่พอเราก็เพิ่ม power อีกลูกหนึ่งได้ อีกด้านหนึ่ง เดี๋ยวพัดลมถ้าเกิดเราใส่ครบ การ์ดหกใบเราก็เพิ่มพัดลมตรงนี้อีกตัวหนึ่ง อันนี้ เดี๋ยวใส่ ใบสองใบก่อนนะครับ เพราะว่า ตัวนี้เป็น rig ที่ เราเอาจาก ส่วนประกอบที่เหลือนะครับ ที่เหลืออย่างละนิดอย่างละหน่อยนะครับ เมนบอร์ดเก่า การ์ดจอเก่า แล้วก็เอามาประกอบรวมกันนะครับ เพื่อใช้งาน อันนี้มันบูตเสร็จแล้ว ก็ตัวนี้จะใช้ตัว NiceHash Quick Miner นะครับ อ่า ก็ ก่อนที่ ที่เราจะใช้งานนะครับ เราต้องลง driver มันให้เรียบร้อยก่อนนะครับ การ์ดรุ่นไหนอะไรยังไงเราก็ลง driver ให้เรียบร้อย แล้วก็ลง NiceHash นะครับ ก็จะเด้งขึ้นมานะครับตัวนี้ ตัวนี้เป็น GeForce จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ นะครับ ตัวนี้ มันก็จะเห็นหนึ่งการ์ด ถ้าใส่สองการ์ด สามการ์ด ก็จะเห็นตามจำนวนการ์ดนะครับ ตัวนั้น อ่า อันนี้มันก็จะ อ่า รันโปรแกรมนะครับ แล้วก็ไล่ลงมาลงมาเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวแรงขุดมันจะขึ้นมา ตัวนี้แรงขุด อ่า มันขึ้นมา ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า นะครับ จริงๆแล้วเนี่ย มันจะได้ประมาณ ยี่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ก็แล้วแต่ แต่คราวนี้เนี่ยแรงขุดมันน้อยลงเพราะว่าเราเอามาต่อจอนะครับ พอต่อจอปุ๊บเนี่ยแรงขุดมันจะลดลง แต่ถ้าเวลาเวลาเราขุดเนี่ยเราจะปิดจอ พอปิดจอเนี่ยแรงขุดมันจะเพิ่มขึ้น อันนี้ก็ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าแรงขุดมันมันได้แค่นี้ แต่จริงๆเนี่ย เดี๋ยวถ้าเราปิดจอเนี่ย แรงขุดมันจะวิ่งเต็มๆเลย อาจจะ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ก็แล้วแต่เราจูน overclock นะครับ ตัวนี้ อันนี้ก็ถือว่าโอเคผ่านนะครับ เดี๋ยวก็จะประกอบยึดน็อตยึดอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ แล้วก็จัดสายไฟอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ เอ่อ ไม่มีปัญหาอะไร จัดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เปิดรันทิ้งไว้เลย แล้วก็ เงินมันก็จะเข้ามาในกระเป๋าเรานะครับ ง่ายๆนะครับ สำหรับ ใครสนใจก็ลองประกอบดูนะครับ ใช้ใช้ทุนก็ไม่ไม่ได้เยอะอะไรมากมาย เอาของเก่าที่เรามีนะครับ เมนบอร์ดเก่า ฮาร์ดดิสก์เก่านะครับ แล้วก็การ์ดถ้าใครมีใบสองใบก็เอามาใช้งานได้นะครับ ติดพัดลมระบายความร้อน power ถ้าใครมีของเก่าก็ใช้ได้นะครับ หรือว่าใครจะซื้อใหม่เพื่อรองรับการ์ดสี่ใบหกใบก็ได้ ใช้พันวัตต์ ถ้าไม่พอก็เพิ่มอีกอีกใบหนึ่งฝั่งนู้น โอเคอ่าอันนี้เราก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็เปิดเครื่องขุดทิ้งไว้เลยนะครับ อันนี้มีหนึ่งใบนะครับ เพราะว่าอีกใบหนึ่งยังไม่มานะครับ ก็เดี๋ยวรออีกใบหนึ่งมาก็จะต่อเพิ่มอีกใบหนึ่ง ก็ตัวนี้นะครับอย่างที่บอก ได้ได้หกใบนะครับ เราก็สามารถเพิ่มได้เรื่อยๆนะครับคือสำหรับ คนที่งบประมาณน้อยนะครับ ก็สามารถ เพิ่มทีละใบทีละใบได้นะครับ เพราะว่าอุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยเรารองรับไว้หมดแล้ว สำหรับมือใหม่นะครับเริ่มต้นก็ หนึ่งใบสองใบ แล้วก็ เพิ่มเป็นสามใบสี่ใบนะครับ ก็ลองทำดูนะครับใครสนใจก็ ลองประกอบลองหาอุปกรณ์ที่มีอยู่นะครับ เอามาใช้ส่วนอันไหนไม่มีก็ค่อยซื้อเพิ่มนะครับก็ประหยัดงบไปได้ โอเคอันนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ มีคลิปใหม่ๆเพิ่มมา ถ้ามาเติมการ์ด ก็เดี๋ยวจะทำคลิปเพิ่มเติมนะครับ โอเคขอบคุณครับ